สวัสดีครับ พบกับไทยวูดนะครับ คลิปนี้พาท่านชม ประตูไม้สักสวยๆกันอีกนะครับ ชุดนี้จัดเต็มฮวงจุ้ยกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากลายแกะสลัก หงส์และมังกร ซึ่งเป็นลายแกะสลักที่ได้รับความนิยมมา ตั้งแต่สมัยแรกๆของการทำประตูจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ โดยรูปหงส์จะสื่อถึงความก้าวหน้าการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มังกรสื่อถึงพลังอำนาจความยิ่งใหญ่ ฟักเงินฟักทองสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง ความมีเหลือเฟือ เหลือใช้ น้ำเต้าเงินน้ำเต้าทอง สื่อถึง เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง และอายุที่ยืนนานครับ ดังนั้นบานประตูชุดนี้จึงรวมฮวงจุ้ยดีๆ หลายๆด้านเข้าด้วยกันนะครับ ร่มเย็นเป็นสุข เจริญก้าวหน้า ร่ำรวย สุขภาพดี และอายุยืนนานครับ สวัสดีครับ